ท่านผู้ชมครับ นี่คือช่อง SomjateChannel ที่อัดแน่นด้วยสาระความรู้ทั้งดูดวงโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยเศรษฐกิจการเงินการตลาดพิธีกรรมความเชื่อไม้มงคลและอื่นๆอีกมากมายซึ่งทั้งหมดนั้นเกิดจากการศึกษาค้นคว้าและประสบการณ์การทำงานของผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวงกำพูเรียนเชิญครับกดติดตามหรือ Subscribe พร้อมรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดสาระความรู้จากผมฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน คือศาสตร์ที่ว่าด้วยการออกแบบตกแต่งจัดวาง บ้านอาคารสถานที่ ให้สอดคล้อง กับพลังความหมายของเลขที่บ้าน พลังความหมายของหมายเลข3ดาวอังคารนั้นหมายถึงการต่อสู้การปะทะความขยันและการเคลื่อนไหวคนที่อยู่อาศัยหรือทำการค้าภายในบ้านเลขที่3หรือบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ3จะอยู่ได้ดีทำการค้าแล้วมีโอกาสร่ำรวยประสบความสำเร็จต้องเป็นคนขยันกระตือรือร้นประเภทนอนเอือกนอนเลื้อย 11 โมงไม่ตื่นเที่ยงยังโกนคลอกคลอกน้ำลายไหลยืดอยู่แล้วประสบความสำเร็จยากครับ และต้องเป็นคนที่มีความกล้าหาญมีความเป็นนักสู้ในตัวอาชีพการงานที่เหมาะสมกับการอยู่อาศัยหรือทำการค้าไม่ว่าท่านจะใช้บ้านนี้เป็นสถานที่ทำงานหรือทำงานนอกบ้านก็ตามอาชีพที่เหมาะสมที่สุดก็คือเป็นแพทย์ผ่าตัดอาชีพเกี่ยวกับการก่อสร้างเกี่ยวกับอาหารอุตสาหกรรมเครื่องจักรหรืองานที่ต้องมีการตอกการตัดการทุบการเจียการหักถ้าฟังแล้วยังงงเดี๋ยวผมจะขยายความให้ หมายเลข3ถ้าแปลออกมาให้เป็นรูปธรรมขยายความให้เป็นรูปร่าง ก็คือฟันเฟือง ท่านดูสิครับ เฟืองกับเส้น ของหมายเลข3คล้ายคลึงกัน และฟันเฟืองเนี่ย เขาทำอะไร ก็คือหมุนขบเพื่อขับเคลื่อน ขับเคลื่อนอะไรขับเคลื่อนเครื่องจักรเครื่องกล การขับเคลื่อนของฟันเฟือง คือการใช้แรงเพื่อเคลื่อน เฟืองขบกันก็ต้องเกิดเสียงและมีความร้อนเป็นธรรมชาติของวัตถุที่เสียดสีกันความหมายอีกอย่างหนึ่ง ที่เป็นความหมายของดาวอังคารเช่นเดียวกันก็คือการชกมวยการต่อสู้ หมัดหรืออาวุธที่ออกแต่ละครั้งเนี่ยครับเป็นความหมายของดาวอังคาร ดังนั้น ฮวงจุ้ยภายนอกสำหรับบ้านเลขที่3หรือบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ3ที่ดี ต้องอยู่ตรงกับทางสามแพร่ง เพราะทางสามแพร่งคือเส้นทางที่มีพลัง ความหมายดาวอังคารเช่นเดียวกัน ทางสามแพร่งอยู่ตรงกับบ้านเลขที่อื่นๆอาจจะส่งผลเสียแต่อยู่ตรงกับบ้านเลขที่3หรือบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ3จะส่งผลดีทำให้คนบ้านนี้ขยันอดทนสุขภาพแข็งแรงยิ่งถ้าอาชีพการงานที่ทำนั้นเป็นอุตสาหกรรมหนักต้องใช้เสียงต้องใช้แรงมีการกระทบกระแทกมีการตัดการหั่นอันนี้ยิ่งดีดีที่สุด แล้วจะยิ่งดียิ่งกว่า ถ้าหันกลับมาดูรูปทรงของบ้านโครงสร้างอาคารต้องดูใหญ่โตแข็งแรงแนวโรมันมีเสาโรมันเสาต้นใหญ่ๆหัวเสารูปสิงห์อะไรประมาณนี้ครับให้อารมณ์ของความแข็งแกร่งความแกร่งกล้าที่สำคัญถัดมาคือรั้วบ้านประตูรั้วต้องโปร่ง รั้วบ้านก็ต้องโปร่งถ้าบ้านเลขที่3หรือบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ3ที่อยู่ตรงทางสามแพร่ง แต่รั้วบ้านทึบวันดีคืนดีนั่งนั่นนอนนอนอยู่ในบ้านเสียงเอียดโครมรถพุ่งชนประตูรั้วพังครับ เพราะดาวอังคารต้องการการปะทะ และต้องการความโปร่งเพื่อมองเห็นความเคลื่อนไหวของสรรพสิ่งเหมือนนักมวยครับเหมือนการต่อสู้ตาต้องดูหัวต้องคิดถ้ารั้วทึบประตูทึบพลังของดาวอังคารจะรู้สึกอึดอัด ต้องการความโปร่งต้องการความโล่ง เลยนำมาสู่การกระทบกระแทกนั่นคืออุบัติเหตุ ทีนี้มาดูแนวทางการแก้ฮวงจุ้ยภายในของบ้านเลขที่3และบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ3หลักใหญ่2ข้อคือข้อที่1หน้าต่างช่องหน้าต่างต้องกว้าง ผนังต้องไม่ปิดทึบทั้งแถบ ย้อนกลับไปให้เห็นภาพอีกครั้ง3นิ้วครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะครับ ชูแบบนี้ทึบมองไกลๆอาจจะไม่รู้ว่า3นิ้วแต่ถ้าแยกออกจากกันเห็นไหมครับ3นิ้วท่านเห็นอะไรครับ เห็นอะไรเอ่ยดูช่องว่างระหว่างนิ้ว มีอยู่ด้วยกัน2ช่องหมายเลข3จะมีช่องห่างต้องการช่องว่าง บ้านเลขที่3บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ3ก็เช่นเดียวกันไม่ชอบผนังทึบ ถ้ามีหน้าต่างกว้างมีช่องแสงทั้งหน้าต่างทั้งช่องแสงก็คือช่องว่างระหว่างขีดของหมายเลข3เนี่ยแหละครับพลังความหมายของดาวอังคารก็จะอยู่ตรงนี้ช่องหน้าต่างกว้างกับช่องแสงของผนังจะทำให้พลังความหมายของดาวอังคารเคลื่อนไหวได้เต็มที่ แล้วก็ส่งผลดีกับผู้อยู่อาศัยและผู้ทำการค้าเกิดแรงกระตุ้นเกิดความขยันกระตือรือร้นทำงานหนักแบบหามรุ่งหามค่ำโดยไม่มีเจ็บป่วยเรื่องล้มหมอนนอนเสือไม่มีแต่ถ้าหน้าต่างแคบผนังไม่มีช่องแสงคนอยู่ในบ้านหลังนี้จะรู้สึกอึดอัดและเกิดอารมณ์โมโหร้ายเสียงดังโวยวายหยิบจับอะไรก็หล่นทำอะไรก็เจ๊งก็พังสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนบ้านข้างเคียงเป็นประจำตามมาด้วยความขัดแย้งทะเลาะวิวาทและทำลายข้าวของดังนั้นท่านใดอยู่อาศัยหรือทำการค้าในบ้านเลขที่นี้แล้วมีความขัดแย้งทะเลาะกันเป็นประจำดูตรงนี้แก้ไขตรงนี้เป็นลำดับแรกเลยครับ อันที่สองดาวอังคารต้องเคลื่อนไหวครับแนะนำท่านทำน้ำพุขนาดใหญ่ตรงพื้นที่บริเวณหน้าบ้านถ้าให้ดีที่สุดบริเวณหน้าบ้านตรงกลางสำคัญคือน้ำพุนี้ต้องโดดเด่นเหมาะสมกับขนาดของบ้านถ้าหลังเล็กให้ใช้ขนาดเล็กถ้าบ้านหลังใหญ่ให้ใช้ขนาดใหญ่น้ำต้องขึ้นเร็วและแรงมีเสียงตรงนี้ให้ท่านดูด้วยนะครับดังจนกระทั่งเพื่อนบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอนน้ำกระเซ็นให้พื้นเป็นตะไคร่ลื่นล้มหัวแตกหรือเปล่าคือตรงนี้ผมมองว่าฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นวิชาที่ถูกสร้างหรือถูกค้นคว้าขึ้นมาเพื่อช่วยให้ชีวิตมนุษย์ประสบความสำเร็จมีความสุขอยู่ร่วมกับธรรมชาติโดยเฉพาะฮวงจุ้ยเลขที่บ้านทำให้ชีวิตได้รับพลังดีๆตามพลังความหมายของดวงดาวดังนั้นใช้วิชานี้แล้วต้องไม่ทำให้การดำเนินชีวิตของท่านลำบากขึ้น เป็นน้ำตกได้ไหมอาจารย์ไม่ได้ครับแม้ว่าน้ำตกอาจจะทำให้มีเสียงดังกว่าน้ำพุก็ตาม แต่น้ำพุเนี่ยคือกระแสน้ำที่พุ่งขึ้นข้างบนผมพูดบ่อยแล้ว ซึ่งขัดแย้งกับธรรมชาติของน้ำน้ำไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลกเทออกจากภาชนะน้ำจะไหลลงสู่ที่ต่ำตามแรงดึงดูดของโลก ตั้งน้ำพุให้น้ำเกิดความขัดแย้งกับตัวเองก็จะช่วยลดความขัดแย้งของคนภายในบ้านภายในบริษัท ส่วนที่ตั้งตรงกลางเพราะดาวอังคารก็คือดวงดาวของการต่อสู้การปะทะต้องการแสดงพลังหรือต้องการความโดดเด่น นึกถึงเวทีมวยครับ อยู่ตรงกลางมีคนล้อมดูเช่นเดียวกันเลยครับน้ำพุอยู่ตรงกลางความเป็นไปของพลังดาวอังคารความเป็นอยู่ธุรกิจการงานผู้อยู่อาศัยทำการค้าจะขับเคลื่อนไปได้อย่างรวดเร็วและมั่นคง ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรสถานการณ์โรคระบาดภัยแล้งภัยน้ำจะมาทางไหนฮวงจุ้ยที่ดีมีทางออกให้ท่านเสมอ ขอให้ผู้ชมทุกท่าน พบกับความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายคำต้องสมเจตน์ แสงคำณเวียงกำพู